มันจะอะไรมาสุขความเป็นสาวกับความแก่โยมว่าโยมเลือกสังขารไหน ใช่ไหม เรากำลังเดินทางไปหาความชรา ซึ่งโยมก็ไม่ต้องการแต่ว่า ก็ต้องขอบคุณนะที่ให้เราแก่ ไม่งั้นโยมต้องตายก่อนนะ งั้นขอบคุณนะขอบคุณ เอา ถ้าโยมไม่ขอบคุณเขา โยมตายนะบอกไว้ ยอมรับได้ยังขอบคุณนะที่ให้เราแก่ ให้เราได้ศึกษาอนิจจังอนิจจังหนังเป็นชั้นชั้นทุกขัง ทุกขัง ใช่ไหม เรารู้จักมันแล้วอาตมาถึงบอก ทุกตอนนี้กำหนดแล้ว เมื่อก่อนเราอาจจะไม่กำหนด เราก็จะหาเหตุโวยวาย เพื่อปฏิเสธมันเพื่อจะไม่ แต่ตอนนี้อาตมา ไม่ฟูมฟายแล้ว เพราะ อะไรจะเกิด ถ้าเรา พยายามแล้วแล้วมันยังเกิดอยู่ก็ยอมรับมัน อย่าไปทุกข์กับมันเยอะ เกินกว่าเหตุที่เป็นอยู่ นี่คือคนปฏิบัติธรรมบอกอย่าปรุงแต่ง มากเกิน อย่าคิดมากไปใจฟุ้งซ่าน อย่าปรุงแต่งมากไป อย่าคิดมากเกินจะเป็นทุกข์ ชัดไหม ใช่ไหม เมื่อก่อนโยมจำได้ว่าเราทุกข์เพราะเราไม่มีข้าวกินนะ ไม่มีเงินซื้อขนมกินนะ แต่เดี๋ยวนี้โยมเปลี่ยนแล้วโยมทุกข์เพราะอ้วนแล้ว ไม่ใช่ทุกข์เพราะหิวแล้วทุกข์เพราะไขมันเยอะ ทุกข์เพราะเนื้อเยอะ ทุกข์เพราะคิดเยอะ ทุกข์เพราะอยากได้เยอะ เยอะเยอะทั้งนั้นทุกข์เนี่ย ใช่ไหม อย่าเยอะได้ไหม ไม่เยอะก็สู้เขาไม่ได้อีกเอ้าแล้วแต่นะทีนี้ แต่มารู้แล้ว สัจจะชีวิตสัจธรรมชีวิตมันควรอยู่ตรงไหนถ้าเข้าใจนะโอ้ยนักบวชนี่สบายเลย ไม่ต้องไปแบกบาตรโอ้โหพอเปิดดูอาหารเต็มบาตรโอ้หนักตายเลยยิ่งกว่าลูกแตงโม3ลูกมันอยู่ในบาตรนะ เชื่อไหมโยมบาตร9 นิ้วเทมานี่ครึ่งหม้อนะ โอ้ยพระไม่รู้บวชใหม่นี่ตักใหญ่เลย ไม่ใช่ใส่จานนะ โอ้ยิ่งดูบาตรอาตมาอยู่หน้าศาลานี่ บาตรใหญ่เบ้อเร่อ คนตักบาตรทั้ง เอาตัวทั้ง10 จังหวัดยังไม่เต็มอ่ะ ไม่เต็ม10 ล้อพันคันยังไม่เต็มอ่ะมันทุกมาจะ ไม่เต็ม ไม่เต็ม รู้แล้ว เข้าใจแล้ว ทีนี้ทุกข์เกิดเลยกำหนดทุกข์ ถ้าโยมไม่อยากให้ทุกข์เกิดโยมต้องหยุดเกิดทีนี้นี่เหตุผลสุดท้ายที่เจ้าชายสิทธัตถะ ออก แสวงหาความหลุดพ้น และเมื่อหลุดพ้นแล้วไม่กลับไปสู่ความเกิดอีกไม่กลับไปเป็นเจ้าชาย ไม่กลับไปเป็นพระราชาไม่กลับไปเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แม้แต่ราหุลพระองค์ยังไม่ให้เลย ยังไม่ให้เลย ว่าโอ้โห แต่ว่าจะไปขอสมบัติ เพื่อจะอยู่ในโลกียสมบัติใน สันติวงศ์ที่จะได้ต่อจาก พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ากลับเอามาบวชเป็นเณรนะ พระเจ้าสุโธทนะโอ้โห เสียใจมากโทมนัสอย่างแรง ว่าลูกก็บวชแล้วเราก็หมายมั่นปั้นแต่งจะเอาหลานมาเป็นเอาหลานมาบวชอีกทำไมไม่บอกไม่ขอเราก่อนเนี่ยวินัยเลยห้าม ใครจะบวชลูกหลานต่อไปนี้ต้องให้ผู้ปกครองรับรู้ก่อนนะเนี่ยมาจากพระเจ้าสุโธทนะเนี่ยสามเณรเนี่ย มาจากราหุลนี่แหละสูตรนี้เลย เนี่ย สูตรนี้เลย ทำไมทำอย่างนี้ รู้ไหม อาตมายังนั่งดูมีที่ไหน พ่อแม่อยากให้ลูกมียศมีอำนาจมีตำแหน่ง นายพันนายพล นายหมื่นนายแสนนายล้านใช่ไหม นี่ให้บวชเป็นสามเณร โอ้ย หมดเลย เบิดอีหลี หมดเลยโยมหมดท่าเลย ไม่มีท่าเต้นเลยโยม เรียนมาหลายสเต็ปแล้วเต้นไม่ออกเลยให้บวชเณรปุ๊บ ลีลาศไปไม่ได้แล้ว ลุมบ้าชัดชาโอเย่โซนก็ไปไม่ไหวแล้วหมด จอด ให้บวช โอ้ตายตาย เอาลูกไปบวชหลานบวชอีก เห็นไหม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะทางนั้นก็ไม่ได้เป็นสมบัติอันแท้หรอกลูกเอ้ย ครอบครองอยู่เพียงไม่กี่ปีแล้วลูกเอ้ยดีไม่ดีมีบาปมีเวรมีภัยอีกต้องทำศึกสงครามกบฏ ล่ากันอีก เห็นไหมโยมดูยุคฮ่องเต้ หมื่นปีหมื่นหมื่นปีทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี ไม่เห็นมีใครถึงร้อยสักคน คนธรรมดายังยาวกว่าเยอะ องค์ชายเนี่ยอายุสั้นเยอะเลย ถูกฆ่าซะก่อน ถูกตัดตอนซะก่อน ความระแวดระวังความกลัวกัน มันมีหลายขั้วหลายอำนาจ ที่ต้องแย่งกัน บริวารก็พอบริวารถ้านายเราตกเราก็ตกใช่ไหมบางทีบริวารทำใช้เองด้วย โยมว่าทางนั้นมันใช่ไหม นอนหลับอ่ะ ไม่อ่ะ ไม่ เมื่อไหร่ต้องละได้วางได้นั่นแหละถึงนอนหลับ ออกจากการแย่งกัน ไม่เป็นศัตรูกันอีกแล้วไม่รบกันไม่ฆ่ากัน ไม่พยาบาทกัน มาเจริญเมตตากัน นี่แหละความสุขของมนุษย์ถ้าโลกใบนี้นะโอ้โห ถ้าเจริญเมตตากันทุกคนนะ น่าอยู่กว่านี้เยอะ เดี๋ยวนี้โยม บางประเทศที่เราว่าประเทศโซนยุโรปประเทศ ที่เขาเจริญเจริญอย่าไปคิดนะ มันเป็นแก๊งกันเลยนะแย่งชิงกระเป๋ากันเลยนะ มันปล้นกันต่อหน้าต่อตากัน 4-5 คนมันเข้ามารวมตัวกันเลย อย่าทำเล่นนะว่าประเทศที่เจริญแล้วที่เราว่ากันนะ ลูกศิษย์มาเล่าฟังแล้วโอ้ย ไม่ไหวหรอก ไอ้ที่เถื่อนก็เถื่อนไปอีกผลักเอามือถือกันต่อหน้าเลยเดินเฉย มันคืออะไรอ่ะ ศีลธรรมมันไม่มีไง กฎหมายดูแลมันไม่ทั่วถึง แล้วคนดูแลกฎหมายถ้าไม่มี ศีลธรรมก็ไปร่วมมือกับพวกนี้แล้วมาแบ่งกันอีก โอ้ตาย ไม่ได้อยู่หรอก สุดท้ายก็จะกลับมา ตั้งกติกากันใหม่ว่าเราอย่าล้ำเส้นกันนะ เราอย่าใช้ปืนกันนะเอาวางปืนเอาวางอาวุธ เรามาเจรจา สงบศึกกันนะเอาถอยคนละกี่ก้าวถอยเอาถอย เอาเรามาจัดอาหารมากินเลี้ยงกันนะ เห็นไหม ฆ่ากันไปฆ่ากันมาสุดท้ายก็กลับมาใช้คุณธรรมนั่นแหละที่จะอยู่ต่อ เมื่อเรารู้อย่างนี้ก็ไม่เสียเวลาแล้ว ทานศีลภาวนา ปฏิบัติไป สั่งสมไป สร้างบารมีไป ใครยังไม่มีก็ ภาวนาไหว้พระ ถ้าเราพอมีพอได้ก็สร้างทานไป ถ้าไม่ทำอีกเราก็ยังจนต่อไปอีก วาสนาสู้เขาได้ที่ไหนเราเกิดมา อะไรเขาก็ได้ก่อนเลือกก่อนหมด ใช่ไหม ความรักก็ได้ก็ไม่เหมือนเขาของปราณีตก็ได้ไม่เท่าเขา คำชมคำดีก็ไม่ค่อยจะมีให้เรา มันเป็นเรื่องของวาสนาชะตาเรา ที่เราไม่ได้ทำไว้ แล้วยิ่งเราไม่ทำอีกก็โอ้ชีวิต หลายคนนะทำดีบอกไม่ได้ดี แสดงว่าชะตาเรานี้ไม่ดีมาเลย มันเป็นชะตาโยมรู้หรือเปล่า เข้าไปให้หมอเขาดูหมอดูก็ดูในดวงคุณดีที่ไหนดวงคุณจะร่ำรวยได้ยังไงดวงคุณมีแต่ปัญหา ไม่มีผู้อุปถัมภ์เลย ทำคุณคนไม่ขึ้นอีก คุณดีกับใครคุณก็จะถูกคนนั้นทำร้ายคุณนะ แสดงว่าเรามีหนี้เยอะเลยนะ เยอะ อาตมาก็ใช้กันพอสมควรแล้วล่ะตอนนี้ก็แผ่ ไป ให้เจ้ากรรมนายเวรมาเป็นเพื่อนกันดีกว่า เธอจะโกรธจะเกลียดเราไปก็ไม่ได้อะไรแล้ว เราก็บำเพ็ญภาวนา มารับบุญกุศลกันเถอะ เกิด มาแล้วให้เจอสิ่งดีๆจากนี้ไปนะ ไม่ต้องมาข้องแวะกับเรื่องความเกลียดความชังแล้ว ก็ข้ามมันไปซะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเธอเองก็มีเจ้ากรรมนายเวร แต่เธอไม่อโหสิกับเราเจ้ากรรมนายเวรเขาก็ไม่อโหสิให้เธอเหมือนกัน มาเป็นอย่างนี้ก็ต้องตั้งจิต อโหสิซึ่งกันและกัน มาช่วยเหลือกัน อย่างเงี้ย ใจมันเป็นอย่างนี้แล้ว ไม่แล้ว ก็ไม่รู้จะไปสร้างบาปทำไมมันรู้แล้วไงอาตมาจะบอกธรรมะพอถึงจุดหนึ่งมันไม่เยอะ มันแค่กายกับจิตเรานี่แหละ รักษาจิตให้ดีมีเมตตาไม่ไปทำร้ายใคร รักษาศีลให้ดีกายไม่ไปเบียดเบียนไม่ไปพูดทำร้ายใคร แล้วก็มีหน้าที่การงานอะไรทำได้ก็ทำไป อีกไม่นานเราก็ต้องจากโลกนี้ไป จบ จบแล้ว ไม่เห็นต้องมีเรื่องชั่วๆอีกเลยใช่ไหม ตัดความอยากออกตัดความโลภออกตัดความหลงออกก็ให้พึงเป็นไปตามเหตุ เนี่ยสบาย ไม่ต้องมีโรคร้ายมาเบียดเบียน ไม่ต้องมีความทุกข์มาเบียดเบียนใจเรามากเกิน บางคนนี่ทรมานเกิดมา ทรมาน อะไรก็ไม่มีอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่เหมือนเขา ลำบากได้สามีก็โหดเหี้ยมได้ภรรยาก็ ชั่วร้าย คบมิตรมิตรกับมิตรชั่วนำแต่เรื่องไม่ดีมาให้ ได้ลูกลูกก็ เวรลูกกรรมติดยาติดเหล้าใจโหดเหี้ยมอำมหิตชอบความรุนแรงเนี่ย โอ้ยตายตาย บางคนนั่งมีแต่ร้องไห้นะชาตินี้โอ้ย แสดงว่าเรา เบื้องหลังเราไม่ดีมาเลย กว่าจะเปลี่ยน ใช้กรรมก็ได้ก็ต้องทนกันหน่อยแล้วโยม นะ แต่มาจึงบอกว่าจากนี้ไป เราจะไม่เพิ่มและบาปทั้งหลายเราจะเพิ่มแต่บุญ กรรมไม่ดีเราก็ไม่ทำ ทำแต่กรรมดี เดี๋ยวมันก็หมดเอง ทนทนไปอีกหน่อยนะ ไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้ว ใช่ไหม ฆ่าเขาตายก็แค่นั้น ก็ พยายาม ไหว้พระแผ่เมตตาอภัยทานไปมันเป็นชะตาของเราเองโยมชีวิตเรา บางคน ก็เรียกเกิดมาถูกล้างผลาญเพราะเราไปผลาญเขาไว้เยอะ บางคนเกิดมาก็ถูกพยาบาทจองเวรก็มีแต่เรื่อง ตลอด มีแต่คดีบางทีมีแต่เรื่องเสียเงิน บางคนมีเงินไม่ได้นะ สักหมื่นสักแสนหนึ่งเดี๋ยวรถชนสักหมื่นแสนเดี๋ยวลูกป่วยสักหมื่นแสนเดี๋ยวสามีเป็นสักหมื่นแสนเดี๋ยวตัวเองก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ พอไม่มีพออยู่ได้ ดูดิ หรือใครมายืมอีกไม่ได้ก็มีปัญหาอีก ไม่แน่ บางคนนี่จนไม่ได้โทษทำท่า จะหมดมาอีกแล้วมันมีเหตุของมันอีก เนี่ยมันเป็นเรื่องของ ชะตาจริงๆบางคนมีไม่ได้มีเหตุบางคนทำท่าจะหมดมาอีกแล้ว เดี๋ยวคนนั้นมาคนนี้มาหรือมีเหตุที่ทำให้เรามีขึ้นมาอีก ไม่แน่ แต่ที่รู้ๆตอนนี้เรา ยังอยากเกิดอีกไหมล่ะ ถ้าคิดว่ามันเป็นทุกข์แล้ว เราก็ต้องทำวิปัสสนากันว่า เราไม่อยากจะเกิด เห็นความเกิดมันเป็นโทษแล้วมันเป็นภัยแล้วก็หยุดมัน แต่อย่างอาตมาตอนนี้ไม่อธิษฐานแล้วชาติหน้าชาติเน้อไม่มี ใครจะชาติหน้าอยากได้ลูกอ้วนๆสามีหล่อๆอาตมาไม่สนเลย รวยเป็นอภิมหาเศรษฐีมีภูเขาเป็นทองคำเป็นของตัวเองอาตมาก็ไม่สน ไม่เอาแล้ว เพื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวก็แก่เจ็บตายไปใช่ไหม มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรในชีวิต วัตถุ แต่ความทุกข์เรากำหนดได้เลยอย่าง ถ้ากำหนดได้แล้วก็จะไม่หลงความเกิด ถึงจะมีอะไรโยมก็ไม่หลงแล้ว ดูนางวิสาขาอนาบิณฑิกาเศรษฐีโอ้ย เขาใช้ทรัพย์ที่มีนี้ โตทำ คุ้มเลยล่ะ บางคนมีก็จริงแต่ไม่ทำอ่ะไม่คุ้มตายไปไม่รู้ใครเอาไปใช้อีก แล้วมานั่งโวยวายยังมานั่ง เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ยังมาทุกข์กับทรัพย์ที่ว่า ตนตายไปทรัพย์นั้นยังไม่ได้ใช้ยังห่วงยังหวงอยู่เงี้ย ไม่ได้ นี่ไม่ต้องมากแต่มาเพิ่งได้ สมบัติของคนตายมาเมื่อวาน เป็นไรรู้ไหมโยม หลานเขา มีพานทองเหลืองถาดทองเหลืองขันลงหินขันเงิน พานทอง หลายสิบชิ้น หลานเขาชอบอยากจะเก็บรักษาไว้ ใจมันก็กลัวของคนที่จากไป วันดีคืนดีเมื่อเดือนก่อนมาฝันเห็นคนตาย เหลือบไปเห็น ก็เดินไปหาแล้วกราบเขา ถามเขาว่า ชุดนี้ต้องเอาไปถวาย เขาบอกใช่ให้เอาไปเสีย ก็เลยเอามาถวาย เนี่ยดูดิ ก็มาถวาย มีทั้งขันลงหินมีทั้งขันเงินมีทั้งถาดทอง ทองเหลืองบางทีคล้ายๆมีนาคผสมออกแดงๆหน่อยของเก่า บางทียังหวงอยู่ ต้องไปทำบุญให้เขาก่อน กรวดน้ำทำบุญจะได้หมด จิตที่มันผูกอยู่ก็ได้จบลง มวลก็เลยกรวดน้ำให้ไป เด็ก หลานก็สบายใจบอกได้ทำแล้ว ก็สมควรเวลานะก็ขอ ยุติเพียงเท่านี้